นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, block it.
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่าย ขายแก้วมังกรภูเรือ มาแล้วครับ แก้วมังกรภูเรือ เพียง3กิโล50 บาท
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
3กิโล 50 บาท 7กิโล100 บาท 7กิโล100 บาท 7กิโล100 บาท เท่านั้น ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่าย ขายแก้วมังกรภูเรือ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
มาแล้วครับ มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว สดสดใหม่ๆ ขายกันในราคาถูกๆ แก้วมังกรภูเรือ เพียง3กิโล50 บาท 3กิโล50 บาท 7กิโล100 บาท 7กิโล100 บาท 7กิโล100 บาทเท่านั้น
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เชิญครับเชิญครับ ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ